เที่ยวเกาะล้านยังไงไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเพจปลอม วันนี้ผมมีวิธีมาแนะนำกันครับ เกาะล้านเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับยอดนิยมของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับด้วยความสวยงามทางธรรมชาติครับน้ำทะเลที่ใสสะอาดครับหาดทรายสีขาว และกิจกรรมต่างๆ มากมายบนเกาะล้านครับทำให้สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเกาะล้านนะครับตกเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพครับและตอนนี้นะครับผมได้รวบรวมเพจจริงของทุกที่พักบนเกาะล้านครับมากกว่า 50 รายการครับมาให้เพื่อนๆได้เช็คความถูกต้องกันครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปเช็คเพจจริงได้ที่กลุ่มนี้เลยครับ กลุ่มที่ชื่อว่าเกาะล้านครับ หรือเพื่อนๆที่หาไม่เจอนะครับก็สามารถ search บัญชี Facebook ของผมได้ชื่อนี้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆหาเจอแล้วนะครับเลื่อนไปหาโพสต์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับผมได้ทำการนะครับรวบรวมเพจจริง และชื่อบัญชีจริงของเจ้าของตัวจริงนะครับไว้บนโพสต์นี้มากกว่า 50 รายการครับและในอนาคตนะครับผมจะพยายามอัปเดตให้จนครบครอบคลุมทั้งหมดบนเกาะล้านครับเที่ยวเกาะล้านกันอย่างปลอดภัยเช็คก่อนโอนทุกครั้งนะครับหากคุณเป็นคนชอบทุกเรื่องราวบนเกาะล้านนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องชีวิตติดเกาะช่องนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ